ในกาลหนึ่ง มีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าเทวทัต ท่านเคยเป็นญาติของพระพุทธเจ้า มีปัญญาและฤทธิ์มาก แต่ใจถูกเงาแห่งอำนาจบดบัง เทวทัตคิดอยากเป็นผู้นำสงฆ์แทนพระพุทธองค์ จึงชักชวนภิกษุบางรูปไปตั้งกลุ่มของตน เมื่อข่าวถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสด้วยความเมตตาว่า ผู้หลงในอำนาจเหมือนคนดื่มน้ำเค็ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ภายหลัง เทวทัตป่วยหนักจนสิ้นเรี่ยวแรง ก่อนสิ้นลมหายใจ เขาเอ่ยขึ้นว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้า ขอทรงอภัยแก่ข้าพระองค์ พระองค์ตรัสเพียงว่า ผู้เห็นผิดแล้วยอมรับผิด นั่นคือก้าวแรกของความหลุดพ้น เทวทัตสิ้นชีวิตพร้อมจิตสำนึกในความผิด แม้จะไม่พ้นทุกข์ในชาตินั้น แต่เมล็ดแห่งศรัทธาได้เริ่มงอกขึ้นแล้ว เล่มนี้จึงเตือนใจว่า ความผิดไม่ใช่บาปตลอดกาล หากเรากล้ากลับใจด้วยความจริงใจ